กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีสอนผู้ชมเพิ่มยอดผู้ติดตามโปรไฟล์บนอีแกรมกันเองนะผมใครที่ยอดผู้ติดตามน้อยนะผมอยากจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับอ่ะส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามโปรไฟล์บนอีแกรมกันเองผมที่อีแกรมเลยนะครับผม อ่ะส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการนะผมหรือว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะแต่วันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามผมอ่ะแต่วันนี้แบบ อ่ะแต่วันนี้เราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะผมและประกันสามสิบวันนะผมกดไปเลยนะครับผมอันนี้นะครับ อ่ะส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการนะผมมีบริการประมาณนี้เลยนะผมอ่ะมีสามบริการตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ผมขอเรียกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผมอ่ะกดไปเลยนะครับอ่ะส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณจะไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยผมคือในหมวดนี้นะครับผม เลยนะผมแล้วก็มาวางครับผมตรงนี้ก็เป็นอันที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนนะจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปเลยนะครับผมผมขอใส่ไปสักร้อยนึงกันนะครับ อ่ะเขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมจะค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วใครที่ผมไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดผมเรียกว่าคำอธิบายผมตรงนี้อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเผื่อไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันแบบนี้นะครับกดสั่งซื้อเสร็จครับผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าแล้วผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็มีอยู่มาสิบหกคนนะผมขออนุญาตรีหนึ่งทีแล้วผมก็ยอดผมจะเพิ่มมาได้อย่างนี้นะครับผมรีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาผมจากสิบหกคนนะผมเพิ่มมาเป็นสิบแปดเลยนะครับผมตรงนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าแล้วผมจะขอตัดภาพไปต่อที่ยอดเพิ่มเต็มเลยแล้วกันนี้ครับเอาผมแล้วผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมเพิ่มไปที่เรียบร้อยผมจากตอนแรกมีแค่สิบหกคนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็นร้อยสิบหกเลยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับ